คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะฮะกับสูตรวิ่งบนมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนปี 63 นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับจาก 38 งวดเป็น 39 งวดครับ39 งวดครับลบ1นะครับ กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็มาดูวิธีการคำนวณและสถิติที่ย่นย่อเห็นในการเดินคร่าวๆแล้วกันและการคำนวณยังไงเนาะ
1 พฤศจิกายน 63 ที่ออก 506 404 2ตัวล่างออก 40 นะครับ เรามาดูเราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่ 1 คูณด้วยซึ่งคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 ล่างคูณด้วย 2 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 1 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 2 ซึ่งนำคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยหลัก 10 หลังครั้งที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 หลังครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 5 บวกด้วย0คูณ3ก็คือบวกด้วย0เข้าไป บวกด้วย4 2 8 บวกด้วย8 บวกด้วย5 บวกด้วย9 2 18 บวกด้วย8 บวกด้วย2 บวกด้วย4 บวกด้วย6 ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ ได้38ไหม38บวก3 38 39 40 41 41ใส่1ครับนำข้างหลังมาวางคือเลข1 1บวก7คงที่เป็น8ใส่8 8บวก5คงที่เป็น13ใส่3 3บวก3คงที่เป็น6ได้1836 1836ครับ16พฤศจิกายนออก661 661นะครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยนะครับเลข6เข้ามาครบเลย661นะครับอันนี้เราจะย่นย่อยดูนะครับเห็นวิธีการคำนวณใช่ไหมเห็นไหมครับเมื่อทำมาออกเห็นไหมครับ994มาทั้ง9ทั้ง4เลยครบครับ1ธันวาคม63มา3058 3058เลข3เลข0เข้ามาครบ3ตัวเลยเห็นไหมครับต่อมาครับ16ธันวาคม8503 8503 8503
8503 เลข 8 เข้ามาเห็นไหมต่อมา 30 ตุลาคม 63 9614 9614 เลข 9 เข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมา 17 มกราคม 64 ขึ้นปี 64 ละนี่ก็เป็น 0725 0725 เลข 7 กับเลข 0 เข้ามา 2 ตัวบนเลยเห็นไหมต่อมา 1 กุมภาพันธ์ 64 683 6381 6381เรามาดู 6381 นะครับ 6381 เลข 6 กับเลข 3 เข้ามา ต่อมา 16 กุมภาพันธ์ 64 35 3058 3058 มาครบเลยครับ 538 ต่อมาครับ มา 3 ตัวบ่อยนะ 4169 4169 เลข 4 เข้ามา 1 ตัว ต่อมา 16 มีนา 0725 0725 เราก็มาดูนะ 0725 มาครบเลยครับ 0 270 เห็นไหมครับ มาครบเลย ต่อมา 853 เราคำนวณจริงเนาะ 853 เรามาดูกัน เลข 8 เข้ามา ต่อมา 16 เมษายน 79 7492 7492 เรามาดู 7492 เลข 7 กับเลข 2 เข้ามาครบอีกละ 3 ตัว 2 พฤษภาคม 7492 7492 นะ เรามาดูนะ 7492 นะครับ เลข 7 กับเลข 9 มา 2 ตัวเลย มา 3 ตัวบ่อย 2 ตัวก็บ่อย 2 16 พฤษภาคม 7492 7492 มาครบเลย 972 ต่อมา 1 มิถุนายนนะครับ 8503 8503 8503 8 เลข 8 เข้ามาตัวเดียวนะครับ 16 มิถุนายนครับ 7492 7492 เรามาดู 7492 เลข 7 เข้ามาครับ 1 กรกฎาคม 64 7492 7492 เลข 7 เข้ามาครับ 16 กรกฎาคม 64 1836 1836 เลข 1 กับเลข 6 เข้ามาครับ 1 สิงหาคม 64 5270 5270 เรามาดู 5270 ใช่ไหม 5270 เลข 7 เลข 5 เลข 0 เข้ามาครบ 3 ตัวอีกแล้วเห็นไหม 16 สิงหาคม 64 5270 5270 เลข 7 กับเลข 5 เข้ามาครบ 1 กันยายน 64 9164 9 9614 9614 เลข 9 เข้ามา 16 กันยายน 64 นะครับ 4169 4169 เลข 1 เข้ามาหัวท้าย 1 ตุลาคม 64 1836 1836 เลข 3 เข้ามา 1 ตุลาคม 64 8503 8503 เลข 0 กับเลข 3 เข้ามา 1 พฤศจิกายน 64 1836 1836 1836 นะ เลข 6 กับเลข 1 เข้ามา 16 พฤศจิกายน 64 6386 6386 เลข 8 เข้ามา ต่อมา1ธันวาคม64 2947 2947 2947เลข2เข้ามานะครับ16ธันวาคม64ออก0คำนวณได้027 0725 0725เลข0เข้ามา30ธันวาคม64คำนวณได้3058 3058 3058เลข5เข้ามาครับ17มกราคม65ล่ะ65ได้คำนวณได้0725 0725เลข0เข้ามา1กุมภาพันธ์65ล่ะ1กุมภาพันธ์65คำนวณได้9614 9614 9614เรามาดูเลข9เข้ามา17กุมภาพันธ์65ล่ะคำนวณได้8503 8503 8503เรามาดูเลข0เข้ามาเลข5เข้ามาเข้ามา2ตัวบนเลย1มีนาคม65 1มีนาคม65คำนวณในส่วนได้4169 4169ใช่ป่ะ16มีนาคมออก737 867 2ตัวล่างออก03 737 867 2ตัวล่าง03 867ใช่ป่ะเราดูสิเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ของที่1 16มีนาคม65 16มีนาคม65คำนวณในส่วนของเลขเด่นได้4169 4169 4169เรามาดู1เมษายนสิ1เมษายนออก970 618 2ตัวล่างออก10 618ใช่ป่ะเลข6เลข1เข้ามา มา2ตำแหน่งเห็นไหม11เมษายน65 1เมษายน65รู้สึกในงวดนี้จะหลุดงวดนั้นจะหลุดไปนะมันคำนวณได้5270ที่มันมีหลุดหนึ่งงวดไง5270นะครับหลุดไปแล้วเราก็มาตาม16เมษายน65ออก9อะไรนะ395 919ใช่ป่ะ919 358มาแต่งล่าง919ไม่มาเลยนะครับหลุดเป็นครั้งที่1 16เมษายน65นะครับเรามาดูซิ3บวกด้วย9 3 27บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย5บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย0ได้เท่ากับ28 28บวก3 28 29 10 31 31ใส่1 1บวก7คงที่1บวก7เป็น8ใส่8 8 8บวกด้วย5 8 9 10 11 12 13 13ใส่3 3บวก3คงที่เป็น6ได้1836 1 8 3แล้วก็6นะครับตัวเลขใดจะมาแล้วก็ดู2พฤษภาคม2พฤษภาคม65 2พฤษภาคม65ออก658 642 2ตัวล่าง09นะครับ642 642ใช่ป่ะตัวเลขใด 6 4 2เนี่ยเลข6 6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย6 4 2โอเคต่อมา2พฤษภาคม65 6 5 8 6 4 2 2ตัวละ0 9 6 6บวกด้วย5 5คูณ3 3 5 15ก็คือบวกด้วย5เข้าไปบวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0นะ0คูณอะไรได้0นะบวกด้วย7บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย0บวกด้วย4บวกด้วย2เป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลได้ผลครับได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้30เท่ากันไหมอ่ะลองคำนวณด้วยนะครับ30 30บวก3เป็น33ใช่ไหมก็ใส่3 3บวก7เป็น10ใส่0 0บวก5ได้5 5บวก3คงที่เป็น8โอเค ได้เรียบร้อย16พฤษภาคมครับออก155 01 012 2ตัวล่าง06นะครับ เลข0เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับต่อมาครับ16พฤษภาคม65 155จะปรับจอหน่อย155 012 2ตัวล่าง06นะครับ1บวกด้วย5 35บวกด้วย5บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย4บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย4บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะ ได้เท่าไหร่ครับ24เท่ากันไหมอ่ะผมใส่24ไปก่อนนะ24 24บวก3คงที่เป็น27นะครับใส่7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก5คงที่เป็น9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2นะครับเรียบร้อย1มิถุนายนครับ ออก319 196 2ตัวล่างออก02นะครับ เลข9ครับนี่เลข9เห็นไหม9เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1 1 มิถุนายน 65 ครับ 3 บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย3บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย1บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย2บวกด้วย1บวกด้วย5บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะผลรวมได้เท่าไหร่ เท่ากับ23ไหม23บวก3เป็น26ใส่6 6บวก7 6บวก7เป็น6เป็น13ใส่3 3บวก5คงที่เป็น8ใส่8 8บวก3คงที่8 9 10 11ใส่1 16มิถุนายนครับออก3 6 1 8 0 7 2ตัวล่างเอา92นะครับเลข นี่ครับเลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16มิถุนายน65ครับลำดับ3 6 1 8 0 7 2ตัวล่าง92 3บวกด้วย6 38บวกด้วย8บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย4บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0นะ บวกด้วย2บวกด้วย2บวกด้วย0บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ27ไหม27บวก3 27 28 29 30ใส่0 0บวก7ได้7 7บวก5คงที่เป็น12ใส่2 2บวก3เป็น5นะครับเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นวิ่งบนครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกับกดติดตามเพื่อที่ตัวเลขเลยนะครับ สถิติ39 -1 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนนี้ก็น่าสนใจ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ